ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องสวมหน้ากากป้องกัน วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องล้างมือให้บ่อย วัคซีนสู้โควิด
ศรีลังกาประกาศภาวะฉุกเฉินด้านอาหารหลังวิกฤตอัตราแลกเปลี่ยนเลวร้ายลง รัฐบาลศรีลังกายึดน้ำตาลได้ 32,000 เมตริกตัน เพียงไม่กี่วันหลังจากที่บังคับใช้ภาวะฉุกเฉินเพื่อหยุดการกักตุนอาหารและราคาที่สูงขึ้น เจ้าหน้าที่ได้จำกัดการนำเข้าในขณะที่พวกเขาทำงานเพื่อจัดการกับวิกฤตสกุลเงินต่างประเทศที่เลวร้ายลง ประธานาธิบดีโกตาบายาราชปักษาแห่งศรีลังกา ได้ประกาศภาวะฉุกเฉินทางเศรษฐกิจเพื่อควบคุมอัตราเงินเฟ้อที่พุ่งสูงขึ้น หลังจากค่าเงินของประเทศที่ร่วงลงอย่างหนักส่งผลให้ราคาอาหารพุ่งสูงขึ้น เมื่อวันอังคาร ประธานาธิบดีราชปักษาประกาศภาวะฉุกเฉินภายใต้กฎหมายความมั่นคงสาธารณะ เพื่อป้องกันการกักตุนสิ่งของจำเป็นรวมทั้งข้าวและน้ำตาล เหตุฉุกเฉินมีผลบังคับใช้ตั้งแต่เที่ยงคืนของวันอังคาร ประธานาธิบดีได้ประกาศใช้กฎระเบียบฉุกเฉินภายใต้กฎหมายความมั่นคงสาธารณะว่าด้วยการจัดหาสินค้าจำเป็น โฆษกประธานาธิบดีกล่าวกับผู้สื่อข่าว กองทัพจะดูแลการดำเนินการที่ให้อำนาจแก่เจ้าหน้าที่เพื่อให้แน่ใจว่าสิ่งของจำเป็นรวมทั้งข้าวและน้ำตาลขายในราคาที่รัฐบาลรับประกันหรือราคาตามต้นทุน การนำเข้าที่ศุลกากรและป้องกันการซ่อนสต็อก นายรัตนายาเกกล่าว การเคลื่อนไหวฉุกเฉินตามราคาน้ำตาลข้าวหัวหอมและมันฝรั่งที่พุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว ขณะที่การเข้าแถวยาวนอกร้านก็เกิดจากการขาดแคลนนมผงน้ำมันก๊าซและก๊าซหุงต้ม มาตรการที่หลากหลายนี้ยังมีจุดมุ่งหมายเพื่อกู้คืนเครดิตที่ค้างชำระให้กับธนาคารของรัฐโดยผู้นำเข้าในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา ราคาสินค้าจำเป็นส่วนใหญ่พุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว เนื่องจากค่าเงินท้องถิ่นที่ลดลงและราคาในตลาดโลกที่สูงขึ้นจากการระบาดของโควิด -19 โดยรัฐบาลโทษผู้ค้าที่กักตุนสินค้า รูปีศรีลังกาลดลง 7.5% เมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐในปีนี้ ธนาคารกลางของศรีลังกาเพิ่มอัตราดอกเบี้ยในการประมูลเพื่อหนุนสกุลเงินท้องถิ่นตามข้อมูลของธนาคาร ทุนสำรองต่างประเทศของศรีลังกาลดลงเหลือ 2.8 พันล้านดอลลาร์ณสิ้นเดือนกรกฎาคมจาก 7.5 พันล้านดอลลาร์ในเดือนพฤศจิกายน 2019 เมื่อรัฐบาลเข้ารับตำแหน่ง เงินรูปีได้สูญเสียมูลค่ามากกว่า 20% เมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐในช่วงเวลานั้นศรีลังกาซึ่งเป็นผู้นำเข้าสุทธิของอาหารและสินค้าโภคภัณฑ์อื่นๆกำลังพบเห็นการระบาดเพิ่มขึ้นของโควิด -19 และการเสียชีวิตที่มากมายซึ่งส่งผลกระทบต่อการท่องเที่ยวซึ่งเป็นหนึ่งในรายได้หลักจากสกุลเงินต่างประเทศส่วนหนึ่งเป็นผลจากจำนวนนักท่องเที่ยวที่ลดลงเศรษฐกิจของศรีลังกาหดตัวลงเป็นประวัติการณ์ 3.6% ในปีที่แล้วขณะนี้ประเทศอยู่ใต้เคอร์ฟิว 16 วันจนถึงวันจันทร์เนื่องจากมีผู้ป่วยโควิด -19 เพิ่มขึ้นรัฐบาลได้แต่งตั้งอดีตนายพลกองทัพบกเป็นผู้บัญชาการหน่วยบริการที่จำเป็นซึ่งจะมีอำนาจในการยึดสต็อกอาหารที่ถือโดยพ่อค้าและผู้ค้าปลีกและควบคุมราคาของพวกเขาในการค้าขาย
Including debt repayment, inflation, growth, and helping its currency, many here just want their essential goods at an affordable price. Sugar, sugar, it's everywhere, but not a grain to buy, has been the complaint from consumers in Sri Lanka. The government says this is one of the reasons: hoarding by traders to create an artificial price increase. On Wednesday, government officials raided warehouses in Colombo they said were not registered with the Consumer Affairs Authority and seized 32,000 metric tons.
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องสวมหน้ากากป้องกัน วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องล้างมือให้บ่อย วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องเว้นระยะห่าง วัคซีนสู้โควิด